สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับ teacher Jeab กันนะคะ นักเรียนคะ เราจะยังเรียนอยู่ในเรื่องของการหาผลคูณของทศนิยมอยู่นะคะ แต่จะเป็นการหาผลคูณแบบไหน นักเรียนต้องรอติดตามดีๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้นะคะ teacher Jeab จะมาทบทวนในเรื่องของการคูณทศนิยม โดยการตั้งคูณ หรือคูณตามแนวตั้งค่ะ ให้นักเรียนอีกหนึ่งรอบ เราไปทบทวนกันเลยค่ะ การคูณทศนิยมโดยการตั้งคูณ หรือการคูณตามแนวตั้งนั่นเอง ให้นักเรียนใช้หลักการการคูณแบบจำนวนนับค่ะ ผลคูณหรือคำตอบที่ได้จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนั้น ให้นักเรียนนับจำนวนตำแหน่งของทศนิยม หรือตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณของเรา แล้วนำมาบวกกันว่าได้กี่ตำแหน่ง ถ้าบวกกันแล้วได้หนึ่งตำแหน่งก็ตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ถ้าบวกกันแล้วได้สองตำแหน่งก็ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ถ้าบวกกันได้สามตำแหน่งก็ตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งค่ะ เราได้ทบทวนเนื้อหาในเรื่องของการคูณทศนิยมโดยการตั้งคูณแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการคูณทศนิยมด้วยสิบด้วยหนึ่งร้อยและ หนึ่งพัน ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การคูณทศนิยมด้วยสิบ หนึ่งร้อยและ หนึ่งพัน ต้องทำอย่างไรนั้น เรามาดูกันค่ะ การคูณทศนิยมด้วยสิบ เขาบอกว่าผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาหนึ่งตำแหน่ง การคูณทศนิยมด้วยหนึ่งร้อย ผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาสองตำแหน่ง และการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน ผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาสามตำแหน่ง เรามาดูซิว่าสิ่งที่ teacher Jeab พูดต้องทำอย่างไร มาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ สี่จุดห้าสาม คูณสิบ เขาบอกว่าถ้าคูณด้วยสิบ เขาให้เราเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาหนึ่งตำแหน่ง ก็เลื่อนจากหน้าจุดห้าไปอยู่หลังจุดห้านั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่าเท่ากับ สี่สิบห้าจุดสาม นั่นเอง แค่เลื่อนจุดไปทางขวา หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเอง มาต่อที่ตัวอย่างที่สองนะคะ เจ็ดจุดสี่แปด คูณหนึ่งร้อย เขาบอกว่าการคูณทศนิยมด้วยหนึ่งร้อย เขาให้เราเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สองตำแหน่ง นักเรียนทำได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเลยค่ะ เราก็เลื่อนไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง จุดจะไปอยู่หลัง แปด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์ และตัวอย่างที่สาม หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสองสี่หนึ่ง คูณ หนึ่งพัน ถ้าคูณ หนึ่งพัน เขาให้เราเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา กี่ตำแหน่งคะ สามตำแหน่งนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำการเลื่อนจุดกันเลยค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยัง ใครมีคำตอบในใจแล้วว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยว teacher Jeab จะเลื่อนจุดให้ดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม จุดจะไปอยู่หลังหนึ่งนะคะ คำตอบที่เราได้นั่นก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเอง นักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ถ้าคูณด้วย สิบ เลื่อนไปทางขวา หนึ่งตำแหน่ง คูณด้วยร้อยเลื่อนไปทางซ้าย สองตำแหน่ง คูณด้วย หนึ่งพัน เลื่อนไปทางขวา สามตำแหน่ง เท่านั้นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนคะ วันนี้ teacher Jeab ก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมคิดไปกับ teacher Jeab ค่ะ โดยให้นักเรียนหาผลคูณของข้อที่หนึ่ง สี่จุดห้าหกเจ็ด คูณ สิบ นะคะ ให้นักเรียนเลือกว่าคำตอบของ สี่จุดห้าหกเจ็ด คูณ สิบ นี้ มีคำตอบระหว่าง สี่สิบห้าจุดหกเจ็ด หรือ สี่ร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด นะคะ teacher Jeab ให้เวลา สิบ วิค่ะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ได้นั่นก็คือ สี่สิบห้าจุดหกเจ็ด ค่ะ เพราะว่าคูณด้วย สิบ นะคะ ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ มาต่อที่ข้อสองกันเลยค่ะ หกสิบแปดจุดสี่ห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ คำตอบที่ได้จะเป็น หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า หรือ หกร้อยแปดสิบสี่จุดห้า teacher Jeab จะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ได้นั่นก็คือ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า ค่ะ เพราะว่าคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สอง จุดค่ะ จุดจะไปตกหลัง ห้า พอดีนะคะนักเรียน มาต่อที่ข้อสาม ข้อสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน แปดจุดเจ็ดสี่สาม คูณ หนึ่งพัน นะคะ ผลคูณที่ได้จะได้ระหว่าง แปดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสาม หรือ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม teacher Jeab เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาค่ะคำตอบที่ได้นั่นก็คือ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ค่ะ เพราะว่าคูณด้วย หนึ่งพัน นะคะ เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สาม ตำแหน่งนะคะ จุดจะไปตกอยู่หลัง สาม พอดีค่ะ สนุกไหมคะนักเรียน พักเวลาสนุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของการคูณทศนิยมกับพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน กันต่อค่ะ การคูณทศนิยมกับพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน เราจะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณ ช่วยในการหาผลคูณนะคะ นักเรียนคะ มาดูตัวอย่างการคูณทศนิยมกับจำนวนนับที่เป็นพหุคูณของ สิบ ค่ะ ตัวอย่างมีอยู่ว่า สามสิบห้าจุดแปด คูณ เจ็ดสิบ ค่ะ เท่ากับสี่เหลี่ยมให้นักเรียนเขียนวิธีทำดังตัวอย่างของ teacher Jeab เลยนะคะ เราจะทำการแยก เจ็ดสิบ ออกเป็น สิบ คูณ เจ็ด เหมือนตัวอย่างของ teacher Jeab นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบห้าจุดแปด คูณด้วยวงเล็บเปิด สิบ คูณ เจ็ด วงเล็บปิดนะคะ บางคนงงว่า สิบ คูณ เจ็ด มาจากไหน มาจาก เจ็ดสิบ นะคะ และเราก็จะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณมาช่วยนะคะ เห็นไหมคะ เราเปลี่ยนหมู่จากวงเล็บอยู่ที่ สิบ คูณ เจ็ด เป็นวงเล็บไปอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด คูณ สิบ ค่ะ และคูณ เจ็ด อยู่นอกวงเล็บ เหมือนตัวอย่างเลยนะคะ เราก็ทำการคูณในวงเล็บค่ะ นั่นก็คือ สามสิบห้าจุดแปด คูณ สิบ เราต้องเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา หนึ่ง จุดนะคะ ก็จะได้ สามร้อยห้าสิบแปด คูณ เจ็ด ค่ะ เราก็ทำการคิดหาคำตอบได้เลยค่ะว่า สามร้อยห้าสิบแปด คูณ เจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็ได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยหก ค่ะ ดังนั้น สามสิบห้าจุดแปด คูณ เจ็ดสิบ ได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยหก ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการคูณทศนิยมกับจำนวนนับที่เป็นพหุคูณของ หนึ่งร้อย กันบ้างค่ะ ตัวอย่างมีอยู่ว่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ คูณ แปดร้อย เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำก็ทำเช่นเดียวกับตัวอย่างที่ผ่านมาเลยค่ะ เขียน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ คูณ แปดร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ คูณ วงเล็บเปิดไว้เลยค่ะ แปดร้อย แยกเป็น หนึ่งร้อย คูณอยู่กับ แปด นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ ดังตัวอย่างค่ะ คงเข้าใจแล้วนะคะว่า แปดร้อย สามารถแยกเป็น หนึ่งร้อย คูณกับ แปด ได้นะคะ มีค่าเท่ากัน เราก็ใช้สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มการคูณ หรือเปลี่ยนหมู่ของการคูณมาช่วยค่ะ วงเล็บที่อยู่จาก หนึ่งร้อย คูณ แปด ก็จะไปอยู่ตรง วงเล็บเปิด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ คูณ หนึ่งร้อย วงเล็บปิดคูณ แปด ดังตัวอย่างของ teacher Jeab ค่ะ เราก็ทำการคูณในวงเล็บได้เลยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ คูณ หนึ่งร้อย นะคะ เราก็เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สอง จุดค่ะ ก็จะได้ว่า เจ็ดจุดสี่ คูณ แปด ค่ะ เจ็ดจุดสี่ คูณ แปด เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดสอง ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ ห้าสิบเก้าจุดสอง ค่ะ เราไปดูตัวอย่างการคูณทศนิยมกับจำนวนนับที่เป็นพหุคูณของ หนึ่งพัน กันบ้างค่ะ ตัวอย่างมีว่า หกจุดหนึ่งสาม คูณอยู่กับ สี่พัน นักเรียนต้องนึกออกแล้วนะคะว่านักเรียนต้องแยก สี่พัน ออกเป็น สี่ คูณ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพัน คูณ สี่ นะคะ เราก็เขียนวิธีทำดังตัวอย่างของ teacher Jeab เลยค่ะ เราก็เท่ากับ หกจุดหนึ่งสาม คูณ วงเล็บเปิดนะคะ หนึ่งพัน คูณอยู่กับ สี่ วงเล็บปิด และขั้นตอนต่อมาเราก็ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณมาช่วยนะคะ เราก็ทำการย้ายวงเล็บ จากวงเล็บ หนึ่งพัน คูณ สี่ ไปอยู่ด้านหน้าดังตัวอย่างค่ะ ก็เท่ากับวงเล็บเปิด หกจุดหนึ่งสาม คูณ หนึ่งพัน วงเล็บปิดคูณ สี่ ค่ะ เราก็ทำการคูณ หกจุดหนึ่งสาม กับ หนึ่งพัน ก่อนนะคะ คูณด้วย หนึ่งพัน จุดทศนิยมเลื่อนไปทางขวากี่จุดคะ สาม จุดนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ถ้าไม่มีตัวเลขให้เราเลื่อนผ่านให้เติมศูนย์นะคะ เราก็ทำการคิดเลขต่อได้เลยค่ะว่า หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ คูณ สี่ ได้เท่ากับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ teacher Jeab ก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนช่วย teacher Jeab คิดอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือจงหาคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่งนะคะ แปดจุดสามห้า คูณ สี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อสอง หนึ่งจุดสี่ คูณ แปดร้อย และข้อสาม ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง คูณ สามพัน นะคะ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอและช่วยกันคิดก่อนนะคะ ค่อยมาดูเฉลยในการหาคำตอบค่ะ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่า
เธอเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจอู้เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่ก็ไม่ลงเอยเท่าไหร
หมดเวลาคิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ แปดจุดสามห้า คูณ สี่สิบ ได้คำตอบเท่ากับ สามร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ข้อสอง เก้าจุดสี่ คูณ แปดร้อย เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ และข้อสาม ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง คูณ สามพัน เท่ากับ สองร้อยสิบหก ค่ะ เราได้ทำกิจกรรมสนุกๆไปแล้วนะคะ วันนี้เราได้เรียนไปสองเรื่องแล้วนะคะ เรามาสรุปเรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งที่เราได้เรียนนั้นก็คือ การคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะคะ ถ้าคูณทศนิยมด้วย สิบ นะคะ ผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา หนึ่งตำแหน่งค่ะ การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งร้อย ผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สองตำแหน่งค่ะ และการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน ผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา สามตำแหน่งค่ะ และเรื่องที่สองที่เราได้เรียนกันไปค่ะ นั่นก็คือการคูณทศนิยมกับพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน นะคะ เราจะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณช่วยในการหาผลคูณค่ะ สำหรับเรื่องการคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน และการคูณทศนิยมกับพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเหมือนกับทุกวันค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหน้าที่ แปดสิบสี่ ข้อ หนึ่ง สาม ห้า และทำแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบห้า ข้อ สอง กับข้อ สี่ ค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ของเราค่ะ ตั้งใจทำงานให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดกันมาเยอะๆนะคะ teacher Jeab จะได้ตรวจนะคะ และจะได้รู้ว่านักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใดนะคะสำหรับวันนี้ teacher Jeab ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ